วันนี้นะครับ งานมินิแท็กของเรานะครับ Honda Asia จัดพิเศษครับ มีเซอร์ไพรส์สำหรับลูกค้านะครับ ที่มาติดตามกันวันนี้ Honda Asia ของเราจะพาทุกท่านไปดูหนังที่ห้างเทอร์มินอลกันครับผม Honda Asia เฮ้ เอาตอนนี้เราก็มาถึงที่ห้างเทอร์มินอลแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาลูกค้านะครับ ไปดูหนังกันนะครับ ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วครับผมไปดูหนังกันเลยครับ ไปครับ เอาแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ SF Cinema นะครับ และตอนนี้เราได้จัดเซตให้กับลูกค้าแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดน้ำ limited แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ป๊อปคอร์นและตอนนี้ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วครับผม 20 ที่นั่งครับ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราแจกลูกค้าแล้วไปดูหนังกันเลยดีกว่าครับผมไปฮะ ครับรู้สึกยังไงบ้างครับกับกิจกรรมทริปพิเศษที่มาในงานมินิแท็กในครั้งนี้ครับผม
ประทับใจทุกอย่างเลยค่ะ Honda บริการดีแล้วก็ รู้สึกเหมือนบริการแบบเหมือนคนในครอบครัวค่ะ ความรู้สึกก็เหมือนมากับพี่กับน้องอย่างเงี้ยค่ะ
ประทับใจมากครับ ชอบมากครับ
มาร่วมงานกิจกรรม Honda Asia ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยังไงต้องขอจบทริปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ กับห้างเทอร์มินอลใหญ่ที่สุดในชลบุรีครับผม ยังไงขอฝากไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ